กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้ก็มันๆเฮงๆทุกทุกท่านนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับมาแล้วนะครับ วิ่งหาความสำเร็จนะครับวิ่งหาความสำเร็จนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับสรุปบนนะครับ ให้มานะครับสรุปบนนะครับสามเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่ง สองตัวบนนะครับเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับสรุปล่างนะครับท่านผู้ชม สามหนึ่ง เก้าเจ็ด สามหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับวิ่งหาความสำเร็จนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับหวยซองขมังเวทนะครับ หวยซองขมังเวทนะครับวางเลขบนนะครับเลขเด่นนะครับหลักร้อยให้หลักสองหลักสิบให้หลักห้าหลักหน่วยให้หลักเจ็ด จับคู่สองตัวนะครับข้อมูลบนนะครับสองสาม สองหก สองสาม สองหก ห้าสาม ห้าหก ห้าสาม ห้าหก สามตัวนะครับแปดห้าหก เจ็ดสองสาม หนึ่งสองหก แปดห้าหก เจ็ดสองสาม หนึ่งสองหก วางเลขล่างนะครับเด่นนะครับหลักร้อยให้หลักศูนย์หลักสิบให้หลักสองหลักหน่วยให้หลักเก้าจับคู่นะครับสองหนึ่ง สองห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า สองหนึ่ง สองห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับกลับด้วยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองขมังเวทนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับเด่นบนนะครับอินทร เทวนครนะครับอินทร เทวนครนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้านะครับ เข้าทั้งหลัก สองหลักหลักสี่หลักสองเข้าทั้งสองตัวนะครับ งวดนี้ให้มานะครับให้หลักหนึ่งหลักห้าหลักแปดหลักเก้า ให้หลักหนึ่งหลักห้าหลักแปดหลักเก้าหลักหนึ่งหลักห้าหลักแปดหลักเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับอินทร เทวนครนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับวันนี้โชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ